การจัดกีฬาผู้สูงอายุเนี่ยเพื่อ ให้ผู้สูงอายุทั้งหมดในในตำบลนะครับ ได้ได้ตระหนักว่าทางลูกหลานนะครับหรือว่าทางอบตให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะในตำบลควนสตอเนี่ย ตัวผมเองเคยบอกทุกครั้งว่าสำหรับผมแล้วท่านคือผู้หลักผู้ใหญ่ของของตำบลนะครับที่ จะพานำพาลูกหลานให้เดินไปในทางที่ถูกต้องนะครับก็เลยอยากให้กิจกรรมพวกนี้ เป็นการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุทั้งหมดทั้งตำบลเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ กันและก็ทำกิจกรรมร่วมกันในส่วนของกีฬาเนี่ย ก็จะจัดกีฬาที่ว่าเน้นเน้นให้มีความสัมพันธ์กันมีความสามัคคีกันแล้วก็กีฬาที่ว่าเล่นแล้วสนุก ต้องยอมรับว่าในตำบลควนสตอเนี่ยมีผู้สูงอายุที่ติดโควิดแล้วเสียชีวิตไปหลายคนนะครับก็เป็นความหดหู่ของเพื่อนที่เป็นผู้สูงอายุด้วยกันนะครับใช้กีฬาตรงนี้เป็นตัวที่ว่า ทำให้ ความเครียดตรงนั้นได้ผ่อนคลายลงและก็ให้กลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับก็ก็เป็นกิจกรรมที่ว่าต้องส่งเสริมนะครับ